กลับมาเรื่องในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมกับรายการช่วงนี้ไทยแลนด์
ใช่ค่ะ
I AM SIAM นะครับผมช่วงนี้เราขอต้อนรับศิลปินจาก
ครับผม
อาร์ เอส ครับ
ผมนี่มาพร้อมกับเค้กจุดเทียนวันเกิดมาเลย
ไม่ได้แค่เค้กอย่างเดียวนี่วันนี้เราเอาดอกไม้
ค่ะ
สีสัญลักษณ์เลย Channel V แดงแจ๊ดเลย
โอ้
เอามาให้นะครับ
อยากมอบให้ใครครับอยากมอบให้ใครครับอยากมอบให้ใคร อ๋อดูสีลิปสติกนะพี่พิตาเลย
เค้กนี้ต้องช่วยกันเป่านะมันมันช็อกโกแลตมันจะละลายนะ
เค้กเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ตอนนี้มองกับพี่เกดครับเพราะว่าสีช็อกโกแลตนะ
สี
เดี๋ยว ผมผมให้ผมให้พวกพี่ช่วยกันเป่าดีกว่าครับเพราะว่าถือนานกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันไฟจะ
โอเค
เออ
ไหลออกมาแล้วนะครับ
ละลายเลยทีเดียว
อ่ะเดี๋ยวให้พวกพี่ช่วยกันเป่าดีกว่าครับครับ
เอามา เอาเลยครับ
ไม่เดี๋ยวแตะเดี๋ยวแตะแล้วแกเป่า
พี่เกดเข้าเลยได้นะ
โอ้โหมีแต่ด้วย
อันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ระวังแก๊สโตบาซิลัสลงไปเท่านั้นเอง
เป็นเค้ก birthday นะครับอ่าครับ
เป็นเค้กที่ถือว่าจะกลายเป็นอ่าอันนี้ทันทีเพราะว่าปากปากแต่ละคนเหม็น
อะไรเป็นไอ้นี่
ไม่ไม่พี่
กลายเป็นโยเกิร์ต
ไม่ไม่มันจะมาชนกันแล้วมันจะสลายพี่ชนกันแล้วมันจะสลาย
หมักเลยนะ
เดี๋ยวพอคัดปุ๊บก็แย่งกันกินแล้วครับพี่
อ่าขอบคุณมากครับผมถือไว้เอง
อร่อยมากครับ
เดี๋ยวให้พูดถึง Channel V Thailand นะครับผมแล้วก็อวยพรให้หน่อยนิด
ครับ
มาพี่ฟุก
นึง
ค่ะ
เริ่มเลย
เอาไวยพรนะครับก็ครบสิบห้าขวบแล้วเหมือนแบบถ้าเป็นหญิงสาวก็แบบว่าวัยขบเพาะป่ะแบบวัยแบบว่ากำลังโตนะกำลัง
วัดโอ้
เฮ้ย
เบ่งบานนะ
สิบห้าปีอยู่เท่าเราเลยอ่ะ
โอ้โหสมองนะ แล้วก็ขอให้เอ่อเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับ
อุ้ย
ครับ
วีเจทุกคนมีงานมีการทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
อุ้ยขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขอให้งานงอกงามนะครับ
พี่เอกกิดทานอะไรคะ
งานงอกงาม
ครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทำเงินทองความรักนะครับขอให้มีแต่คนแบบรุมจีบนะครับมีแต่คนรุมจ้างนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
เอาน้องพีนของเราอวยพรนิดนึง
ทุกวันนี้มีแต่ทุกวันนี้มีแต่ลุมถีบ
เอาน้องพีนครับอวยพรหน่อยครับ
ก็ก็เนี่ยเลยแบบว่าครบรอบ สิบห้า ปีแล้วพินคือเหมือนพินโตมากับ Channel V วันนี้ก็เลยตื่นเต้นมากไปหน่อย
น่า
ใช่แล้วก็อยากจะขออวยพรพี่ๆทุกคนทั้งพี่ทีมงานแล้วก็พี่ดีเจทุกคนเลยค่ะ ให้แบบว่าสุขภาพแข็งแรงละกัน เพราะว่าจะได้แบบว่าเงินทองไหลมาเทมาอะไรอย่างนี้
อ่า
นี
ค่ะ
สาธุสาธุ
่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากเลยศิลปินจากทั้งสี่ควีนนะครับแล้วก็น้องพรีนนั่นเอง
ครับ
ครับ
นะครับอ่าอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ยังส่งมาได้อยู่นะครับสิบห้าปีนี้นี่
จุดจุดจุด
ยังไงก็ส่งเข้ามานะครับของรางวัลใหญ่รออยู่แต่ว่ารายการสดยังไม่หมดครับอยู่
ได้
ยังครับ
ต่ออีกสองชั่วโมงจนถึงสี่ทุ่มเลย
อ่ายิงยาวกันไป
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปมี
วีเจแปนบราโว
ดีเจบาบาโบ
วิเจมาอีกรออยู่
จับ
จ้า
มาเราอยู่
อ่ะส่วนวันนี้ I AM SIAM ของเราหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับผม
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณพี่ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันอีกสามทุ่ม